ทุกคนอยากรู้ไหมเราจะทำยังไงให้เราขาขึ้นตลอดไป หุ้ยครูรู้จักอันนี้พระอีกแล้วทุกคนอันนี้พระอีกแล้วนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราอยากเป็นมนุษย์ขาขึ้น ไม่ใช่ลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นเป็นมนุษย์ขาขึ้นนะคะถ้ามันจะย่อก็ย่อนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นย่อนิดหน่อยแล้วก็ขึ้นแต่อย่าเป็นมนุษย์ขาลง เขาบอกว่าเวลาเราอะค่ะ ตื่นขึ้นมานะคะเวลาเราตื่นขึ้นมาทุกคนสมมุติว่าเราอะแฮกจิตตัวเองเรียบร้อยแล้วจูนจิตเรียบร้อยแล้วฉันเป็นคนเก่งคนสวยและรวยมากฉันเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาฉันดูดเงินได้ทุกวันเงินเข้าฉันทุกวินาทีฉันเป็นมหาเศรษฐีพันล้านหมื่นล้านอะไรก็ได้ที่คุณปรารถนาเขาบอกว่าหลังจากที่เราลุกขึ้นมาเราสวดมนต์อะไรเสร็จมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำทุกวันแล้วทำจากวันนี้เป็นต้นไป เฮ้ย คุณ ครูก็จะเริ่มทำพร้อมคุณนี้แหละนะคะ หลังจากที่คุณนึกขึ้นได้ก็ได้นะคะขอให้เป็นตอนเช้าเนาะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะอย่าให้เลยเช้า ให้คุณนะคะพนมมือนะคะตรงไหนก็ได้ที่คุณนึกขึ้นได้แล้วบอกว่าข้าพเจ้าชื่อนายกนางขออะไรอย่างเงี้ยค่ะบอกชื่อนามสกุลข้าพเจ้าขออนุโมทนาสาธุในทุกบุญในทุกภพทุกชาติของทุกคนในโลกใบนี้สาธุทุกคนครูก็เพิ่งรู้นะคะ ให้เราอนุโมทนาสาธุบุญนะคะในทุกบุญในทุกภพทุกชาติของคนบนโลกใบนี้โอ้โหทุกคนเขาบอกว่าทำแบบนี้ก็ได้แล้วชีวิตจะขาขึ้น นี่ค่ะเป็นเคล็ดลับ ที่ไม่ลับแล้วเอามาบอกมาจากพระนะคะที่ท่านบอกว่าการที่เราอะค่ะจะได้บุญอนุ ตื่นมารับบุญเลยแล้วเราจะมีแต่เรื่องโชคดีมีแต่ข่าวดี อะไรที่มันไม่ดีอะไรที่เราเคยสร้างบาปไว้หรืออะไรก็ตามนะคะทุกคนจะค่อยๆบางเบาไม่หายไปนะคะแต่เขาจะตามบุญเราไม่ทันยิ่งเราอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนน่ะคุณคิดดูสิบางคนทำบุญเป็นล้านบางคนทำบุญแบบสร้างวัดสร้างวาสร้างวิหารบางคนทำบุญแบบกับพระธาตุอย่างเงี้ยทุกคนคุณคิดดูนะเราแค่มีหน้าที่อนุโมทนาสาธุบุญโดยไม่รู้หรอกว่าบุญของใครรู้แค่ว่าเป็นบุญของคนบนโลกใบนี้ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกบุญของทุกคนของทุกภพทุกชาติของทุกคนบนโลกใบนี้โอ้ยสาธุสาธุสาธุครูพูดครูยังขนลุกเลยทุกคน นะมีครูบาอาจารย์มาชี้ทางจากนี้ไปเราก็จะพุ่งทะยานยานยานนะคะ ใครที่เขาเชื่อทุกคนนั่นคือบุญของเขาใครไม่เชื่อใครไม่ทำไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยจำไว้นะคะอย่าเสียใจเมื่อคุณให้อะไรเขาไปแล้วเขาว่าเขาด่าเขาไม่เอาผู้ให้ได้รับบุญเต็มๆผู้รับจะรับไม่รับไม่เกี่ยวกับเราจำเอาไว้นะทุกคนทำไมครูถึงไม่เสียใจเวลาครูไลฟ์แล้วมีคนฟังหรือไม่มีคนฟังมีคนเชื่อหรือไม่มีคนเชื่อไม่ใช่หน้าที่ครูที่จะตามไปเสียใจว่าทำไมไม่ทำตามฉันทำไมไม่เชื่อฉันหน้าที่ของครูคือให้อย่างเดียว คุณคะนี่คือหน้าที่ของครูให้แล้วมีความสุขเบิกบานหน้าอิ่มบุญใครได้อะไรจากสิ่งที่ครู บอกไปก็ลองเอาไปทำถ้าคิดว่าทำแล้วดีต่อชีวิตก็ทำอย่าลืมนะคะที่ครูบอก ตื่นขึ้นมานึกขึ้นได้ปุ๊บอย่าลืมพนมมือขึ้นอนุโมทนาสาธุในทุกบุญในทุกภพทุกชาติของคนบนโลกใบนี้แล้วอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ รับบุญกับเขาอย่างปิติ คุณคะทางลัดของบุญอันนี้มาจากพระเนาะเราไม่ได้พูดเองนะคะ เป็นการสะสม หมายถึงว่าบุญสมมุติเปรียบเทียบ ทำบุญเองก็เหมือนเราหยอดเหรียญแบงค์ร้อยแบงค์พัน อนุโมทนาสาธุกับเขาก็เหมือนหยอดเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ถ้าคุณหยอดเหรียญบาทเหรียญ5เหรียญ10ไปทุกวัน นะคะ หยอดเหรียญบาทเหรียญ10หยอดไปเรื่อยๆ111เห็นไหม111แล้วหยอดไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันก็เต็มถูกต้องไหมคะวันหนึ่งมันก็ปริมาณมากเท่าแบงค์พันแบงค์ร้อยแบงค์พันแบงค์ร้อยถ้าเราไม่ได้หยอดทุกวันล่ะคุณไม่ได้สร้างพระทุกวันคุณไม่ได้ไปทำกฐินทุกวันคุณไม่ได้ทำพระป่าทุกวันคุณไม่ได้ทำบุญที่วัดทุกวันนะคุณ แต่การอนุโมทนาสาธุคุณทำทุกวันเพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนหยอดคนที่ทำแบบแล้วจิตปิติคือเหรียญ10คนที่ทำแล้วแบบว่าพอจะแบบนึกขึ้นได้ทำพอชินๆไปอนุโมทนาสาธุเหรียญ5แต่คนที่ทำไปงั้นน่ะครูบอกไง ไม่มีอะไรมากครูบอกกูก็ทำตามเดี๋ยวกูตกเทรนอนุโมทนาสาธุก็เหรียญบาทเข้าใจเนาะ ทีนี้พอสะสมทุกวันเหรียญบาทก็จะเต็มเหมือนกันแต่ก็ได้น้อยเหรียญ5เต็มก็ได้กลางๆเหรียญ10เต็มก็ได้เยอะแต่แบงค์เราไม่ได้ทำทุกวันเข้าใจใช่ไหมคะเราไม่ได้ทำทุกวันเพราะฉะนั้นทุกคนคะลองเอาไปคิดดูเป็นในเรื่องของธรรมะที่เราสามารถเอามาจัดสรรสมองของเราได้นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูก็ส่งบุญให้กับคุณทุกคนแล้ว แล้วก็อนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนด้วยนะคะ